สอนวิธีเก็บไม้เท้า ให้จับมือขวา บิดขึ้น แล้วก็มือซ้ายด้านนี้บิดลง คือบิดสวนทางกัน คือขยายให้ด้านบนหลวมแล้วก็กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ อันนี้บิดขวาอันนี้บิดซ้ายครับบิดสวนทางกัน บิดแล้วก็ค่อยกดเข้าไปอย่างนี้ครับขยายขยายครับ อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับให้น้องๆล็อกตัวนี้ไว้ครับ เห็นไหม ล็อกไว้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติเราจะเล่นก็คือเราสามารถที่เปลี่ยนเป็นผ้าแบบนี้ได้ โดยการเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นผ้าแบบนี้ได้ ผ้าอะไรก็ได้ครับบางๆผ้าชนะสวยๆบางๆ ทีนี้วิธีการเล่นวิธีการซ่อนในมือก็คือว่า ต้องถือแบบนี้แล้วก็ สะบัดสะบัดโชว์คือทำให้เป็นธรรมชาติที่สุด ว่านี่คือผ้าแล้วก็อาจจะเป็นริบบิ้นแบบนี้ธรรมดาไม่มีอะไร ทีนี้เราเขย่าเราสะบัดมือนะครับต้องหาจังหวะในการ ดันตัวปลดล็อกตัวนี้ครับดันตัวล็อกตัวนี้ครับ ดันไปเลยนะครับอย่างนี้ครับ ดันไปแต่เราต้องใช้นิ้วก้อย กด ดันไว้ก่อนครับนิ้วก้อยตรงนี้ครับดันเอาไว้ดันตูดเอาไว้ก่อนนะครับ ล็อกไว้นะครับตอนนี้แน่นนะครับสะบัดสะบัดนะครับตอนนี้ปลดล็อกแล้วก็ทำเป็นโยนนะครับ อย่างนี้เอาใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งวิธีการเก็บ จับ ทั้งสองปลายนะครับสองปลายไม้เท้าครับ ให้บิด สวนทางกัน ขึ้นกับลงครับสวนทางกัน ขยาย ปากไม้เท้าให้หลวมนะครับแล้วก็ดันเข้าครับดันเข้าไปลึกๆครับอาจจะทำอย่างนี้ช่วยก็ได้ครับ คลายตรงปากมันนี่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ตัวล็อก ไว้ พกพาไปไหนได้ครับแต่พอถ้าเกิดเราไม่เล่นแล้วก็ให้ยืดเอาไว้นะครับ มันจะได้มีสปริงตลอด ทีนี้เอาใหม่นะครับโชว์นะครับ สะบัดสะบัดดันปลดล็อก